ที่ผมเล่น Free Fire นะทุกคน ผมก็จะมาเล่น Roblox ต่อเนื่องจากว่า ผมใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกก็อย่าลืมไปดูได้นะทุกคน ขอเงินพี่ผมก่อน รองเท้าผมตอนเด็กแบบโคตรเล็กอะ แต่ปัจจุบันก็พอใส่ได้นิดนึงต้องยัดหน่อยนะ น่าเจ็บ น่าดู มาแล้วผมก็จะ combo สอน combo ไปในตัวด้วยนะ ผมลืมบอกด้วย ผมจะบอกว่าผมจะสอน combo คนดูนะครับ เฮ้ย แล้วก็รอมันนะ ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ หา combo ใหม่ เดี๋ยวผมกดมั่วๆไปก่อนนะทุกคน ไม่ค่อยเก่งในการแต่ว่าชนะอยู่นะ มันมีท่า finisher นะทุกคน โคตรโหดเลย มาเอาใหม่ แล้วผมก็จะไม่กด เพราะพี่ผมขัดเลย อ้าว ได้ ทุกคนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน แล้วมันไปนะ แล้วก็ แล้วมันก็พุ่งเลย แล้ว แล้วก็ดูที่ นี่เลยนะ โอ้โห คนเล่นเชิง เล่นกับมือซ้าย ขนาดเล่นเชิงตึงนะเนี่ย การเชิงตึง เดี๋ยวทำ โอ้ ดูดิ พี่ผมทำทรงตึงเนี่ย ผมจะทำทรงตึงครับ ไม่ใช่หนังยาง โคตรเท่เลย โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้ ได้อยู่นะ ตาโค คุ้ม คุ้มแล้ว โคตรเกรียนเลยนะทุกคน ตัวนี้ เออ โน ผมโดนเกรียน โน ผมโดนตอก มันระยะไกลได้นะ ผมลืมบอก ประมาณเนี้ยได้เลย แล้วโดนอีกแล้ว แล้วครั้งนี้ก็ ไม่แน่เลย ดูดิผมโคตรแรงเลยนะทุกคน ถ้าเกิดไม่ใช่ ไม่ได้ผมว่าเมื่อกี้ตาย หาไม่ทัน อยู่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ ผมกำลังโมโหมากเลย ผมก็มีอัลติอยู่นิดเดียวนะนี่ ดูดิ พี่ผมโคตรเกรียนอะ ดูดิ โคตรโกงเลย ดูนิสัยวิ่งหนี ทุกคน ชอบสแปมแล้วก็หนีอะ แต่มันไม่ดีนะ อย่าไปทำตามนะ สแปมแล้วหนี ดูนะทุบ ทุบ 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 แล้วก็พุ่ง ใส่เต็มข้อ ล่อเต็มแข้งนะทุกคน ใส่เต็มข้อ ล่อเต็มแข้ง สู้เลยสู้ ใส่เต็มข้อ ล่อเต็มแข้งนะ ออกเราไม่ออกเกมเลย แล้วเลือดผม ไปแล้วทุกคน ไปแล้วมึง แหมโดนผมเติม PJ มานะเมื่อวาน ล้อเล่น มันแจกฟรี สู้ด้วยอ่ะทุกคน นิสัยไม่ดีแบบนี้ นี่ผมมันว่าผมเคาน์เตอร์แบบโคตรโกงนะทุกคน เคาน์เตอร์นี้ไม่ได้แรงอะไรมากเลย ถ้าพี่ผมไม่หยุดผมก็จะออกเกมนะ ไม่ออกไปละ โอ้ น้องไม่มาเลยไปละ ไม่สนละ เข้ามาดูนะ วนแล้วผมเรียนตินะเดี๋ยวมันออกเกม
もうこんなものに価値などないな。
ผมจะออกเกมนะ ผมโมโหเลยไม่อยากจะเป็น
向かってこい。
โมโหแล้วทุกคนผมไม่เล่นกับพี่ละ ผมโมโหแล้ว ไม่ใช่ผมกากหรอกพี่ผมเกลียนไง ปวดหัวเกียร์ไม่โทรเลย ไม่พูดหยาบนะแค่ด่าเฉย ทุกคนเดี๋ยวเข้าเกมแล้ว ค้างก็มีนะโอ้โหอะไร อยากเข้าเกมนี้ตอนนี้ก็ ตอยมาแล้วนึง มาสองโบเคเจแบบ ขอเป็น100%นะครับหรือไม่ก็ไม่นะ แดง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  ไม่ต้องมาขอโทษโมโหแล้ว
แล้วให้ ทำ
คิดดูเลย เสียงแบบนี้แสดงว่าทำคลิปอยู่แล้วแต่ ถ้าอยากเล่นด้วยก็เข้ามา
2-2ไหม
ไม่
ว่า1-1
กำลังโมโหอยู่ก็ไม่ยอมหรอก จนกว่าจะหาย ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเล่น2-2ก็ กดไลค์มากดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยอย่าลืม
ไม่ชอบเลยนะเจ๊
เขียนว่าสมัยผมได้
もううんざりだ。
เอาค้างเอา เอาทำไมมันค้างอ่ะทุกคน ฮ่าเจ๊โดนหลอก อย่านะอย่านะถ้าอันตีฉันหายไปนะ ยิ่งโมโหเลยนะ ถ้าจะออกเกมได้ทุกเมื่อเพื่อนโมโห ก่อนยังจะ20บอกคลิปใส่เจ๊ แป้นฟาร์มเลย เอาไม่เอาเอาแล้วแต่ แบ็คแฟตนะแบ็คแฟตนะ แบ็คแฟตนะอยากโดนเหรอ ฉันจะเคลียร์ออกจากแมปเจอ เดี๋ยวมันมีคนมาฆ่าเดี๋ยว จะดักฆ่ามันไงมี่ลืมเหรอ เจ๊เจ๊เจ๊ ทำไม อย่าบล็อกเร็วเกินเลย ทำไม เอา ต้องเลเวลเจ๊ เฮ้ยจะตายเลย
なぜなら、これで終わりだからだ。
เกียนไง
21
ก็เจ๊มาเกียนท่านก่อนท่านขอเกียนกลับแค่ท่าเดียวเองมันจะเป็นอะไรไปเจ๊
時々
โอ้คนดูดิท่า skill ใหม่โคตรสวยอ่ะ
弱いのどうな
ใครที่เติมไม่ต้องเติมมาเพราะมันฟรี โอ้โห
ใกล้ๆเจ๊เห็นไหมมันมีกำแพงเลย
ก็โหดไง
โอ้เพื่อนเจ๊ค้างเลยจริง
เจ๊ทะลุกำแพงเลยเหรอ
ไม่ทะลุแต่ว่าถ้ามันตีสูงกว่านี้คือเจ๊จะข้ามไปนอกแบบเลย
โอ้เห็นเขาบอกกำแพงมันจะอ่านได้ โม่ไปกิน
ขอฟาร์มมั่งนะ
เดี๋ยวแล่ ท่านจะใช้ท่าลับ
ถ้ารับอันไหน
นั่งดูนั่งเก็บดูนั่งดูก้านั่งนี่ นี่เก็บขยะมั่งนี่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 เก็บแล้วนี่ นี่ ดีได้อะไรก็ต้องดูบ้าง
ขอถ่ายคลิปต่อนะเมื่อกี้ทวดผมมากลัวนะทุกคนโอ้กำลังเล่นมันๆเลย
เดี๋ยวก็เป็นผ่านทางแชท
ไม่เจ๊ปิดประตูก่อนเร็วเจ๊ปิดประตูก่อน ทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ว่าต้องเงียบแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ.